สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงอัปเดตข่าวฮอตข่าวร้อนในวงการลูกหนังนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็ยังต้องโฟกัสที่เรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่นะ สตาร์เด่นของปารีส แซงต์-แชร์กแมงและกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกนะครับอ่ะไม่เสียเวลานะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากด้วยนะครับ ใครชอบบทวิเคราะห์ฟุตบอลชอบ เรียกได้ว่าเรื่องของฟุตบอลเนี่ยข่าวสารฝากช่องสิงห์สนามฟุตบอลด้วยนะครับ ฝากช่องสิงห์สนามฟุตบอลด้วยนะฮะเพราะว่าก็มีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ตลอดนะครับ ช่องสิงห์สนามฟุตบอลนะครับนะส่วนข่าววันนี้ครับ แน่นอนว่าอัปเดตไปที่เรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่นะหักมุมแตกหักปารีส แซงต์-แชร์กแมงอาจไม่ตัดสินใจต่อสัญญาเมสซี่ ปารีส แซงต์-แชร์กแมงนะครับอาจจะพิจารณาไม่ต่อสัญญากับลิโอเนล เมสซี่นะครับเนื่องจากกังวลในเรื่องของกฎ Financial Fair Play นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยปารีส แซงต์-แชร์กแมงเคยถูกลงโทษนะจากปีที่แล้ว เรื่องปัญหาการเงินดังกล่าวนะครับแล้วก็ถูกปรับถึง แปดจุดหก ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะโดนปรับอีกถึง ห้าสิบหกจุดสาม ล้านปอนด์นะขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของสโมสรในอนาคตนะครับโดยรายงานนี้เนี่ยข่าวนี้เนี่ยมาจากฝั่งเลกิ๊ปเองนะครับสื่อดังของแดนน้ำหอม โดยบอกว่าปารีสเนี่ยหวังที่จะลดรายจ่าย แล้วก็ลดค่าเหนื่อยของทีมลงนะครับโดยเฉพาะค่าเหนื่อยระดับ เจ็ดแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเมสซี่เนี่ยเรียกว่าเป็นปัญหาอย่างหนักนะครับทำให้ทีมเนี่ยอาจตัดสินใจไม่ต่อสัญญาออกไปกับดาวเตะอาร์เจนไตน์นะครับทั้งนี้เนี่ยเชโลมโลเตนนะอดีตนักเตะปารีส แซงต์-แชร์กแมงชาวฝรั่งเศสนะก็บอกว่าทางด้านปารีส แซงต์-แชร์กแมงไม่ควรต่อสัญญากับเมสซี่นะครับเพราะว่าการต่อสัญญากับเมสซี่เป็นเรื่องตลกนะครับโดยโลเตนเนี่ยบอกว่าเมสซี่อยู่ในช่วงขาลง แล้วก็การที่ปารีสมีทั้งเนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้ถือว่าเป็นคู่หูที่น่ากลัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงินเดือนของเมสซี่ตอนนี้ก็สูงเรียกได้ว่าไม่ match กับฝีเท้าณปัจจุบันนะครับโดยโรเตนนะบอกเพิ่มว่า เปแอสเช เนี่ยมีปัญหา Financial Fair Play ด้วย เพราะฉะนั้นการไม่ต่อสัญญาเมสซี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝืนต่อไปอีกเนี่ยปัญหาที่พอกพูนไว้มันอาจจะระเบิดนะครับ แล้วก็เงินเดือนของเมสซี่เนี่ยก้อนโตมาก แล้วก็ใช้ในการปรับปรุงทีมด้านอื่นได้อีกเยอะนะครับ โดยทางนี้ทางนั้นก็ต้องมาดูอีกทีนะว่ากลุ่มทุนกาตาร์ทางด้านนัสเซอร์เอลคาลาฟีจะต่อสัญญาเมสซี่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้มันก็แบ่งเป็นสองขั้วนะครับ ทั้งคนที่อยากให้ต่อและคนที่ไม่อยากให้ต่อนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเมสซี่ก็เป็นตัวที่ดึงดูดเรียกได้ว่าความสนใจให้เข้าสู่ปารีส แซงต์-แชร์กแมงได้เยอะนะครับเพราะนั้นแฟน เปแอสเช หรือแฟนทีมอื่น แสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าเมสซี่ที่เริ่มโรยลา ยังเป็นที่ต้องการของปารีสหรือเปล่า หรือควรหรือไม่ควรที่จะต่อสัญญานะครับ